ชอบใส่สบายๆครับ แล้วก็ยิ่งเป็นรองเท้าแตะเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยถ้าใครใครติดตามเนี่ยผมเนี่ยคือใส่รองเท้าแตะแทบจะตลอดเลยแทบจะไม่ค่อยใส่รองเท้าแบบว่ารองเท้าหนังหรืออะไรเงี้ยนอกจากออกทำงาน
ค่ะ
หรือว่าออกทำงานเนี่ยก็คือใส่มันซ้ำอยู่กันนะครับรองเท้าหนังคู่เดียวจนคนก็เริ่มแซวกันบ้างนะฮะก็เลยต้องไปหาซื้อใหม่บ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือต้องบอกว่าชอบรองเท้าแตะแล้วพอได้รู้จักกับวีอิงเนี่ยคือได้รู้จักหลายรุ่นเลย
ค่ะ
แล้วก็ตอนแรกๆเนี่ยคือเราก็ยังไม่เชื่อเต็มร้อยนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราฟังอย่างเดียวไม่ได้นะก็คือเราฟังมาแล้วแบบเขาบอกว่ามันใส่แล้วมันวิ่งได้ด้วย
อืม
แต่สภาพมันคือเป็นแบบรองเท้าห
ค่ะ มันเหูมือนรองเท้าหูคีบปกติใช่ไหมคะ
คีบ อ่าซึ่งเราก็แบบเอ๊ะมันจะใส่วิ่งมาราธอนอะไรได้ขนาดนั้น แต่ว่าพอหาข้อมูลกับได้ลองวิ่งเองนั่นแหละ พอวิ่งเองก็รู้ว่าเออ มันไม่ปวดขาไม่ปวดข้อเท้าไม่ปวดเข่าจริงๆเลยครับ แต่แม่งจุกไปหมดเลย
อันนั้นน่าจะร่างกาย
ไม่คือผมต้องบอกก่อนว่าวันวันนั้นแบบเรื่องจริงนะมันเหมือนตลกหรืออะไรเงี้ยคือผมอะโทรถามพี่ปูผมใส่อยู่หน้าบ้านแล้วคือคือผมก็ขับรถมาที่บ้านผมอยู่แล้วคูบอลกับลาดพร้าวผมก็แบบจะขับรถกลับแล้วแต่ว่าผมก็พี่ปูเขาจ่ายตังค์ยังนะพี่
ค่ะ ค่ะ <laughs> อยากรู้อยากรู้
พอเขาจ่ายตังค์ปุ๊บนะผมถือวิดีโอเลยแล้วก็วิ่งซัดกลับบ้านเลย
โอ้โห
อันนี้จริงๆนะพี่คือวิ่ง speed แบบสุดชีวิตเลยถ่ายวิดีโอไว้ด้วยแบกกระเป๋าสะพายอยู่เงี้ยไปโลเดียวถึงปั๊มน้ำมันหอบหายใจไม่ออก <laughs> ใช่
ถึงขั้นจุก
จุกเลยครับหายใจไม่ออกเลยแต่คือแบบเฮ้ยแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็มีมีอีกหลายครั้งที่แบบได้ได้ลองใส่เดินกลับบ้านใส่อะไรเงี้ยก็แบบคือไม่ปวดข้อเท้าเข่าจริงๆครับผม
ค่ะมัน
คือ
support ดี
ใช่ใช่คือแต่ก่อนเนี่ยบางทีเราเคยซื้อเราคิดว่าผ้าใบแบบราคาไม่แพงมากหรืออะไรเงี้ยมาใส่มันก็วิ่งได้หมดอะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลาจริงอ่ะถ้าเราวิ่งแล้วรองเท้าไม่ดีอีกวันหนึ่งอ่ะมันจะมันจะรู้ผลเลยว่ามันจะปวดตรงนี้กับตรงนี้จริงๆอะไรเงี้ยครับใช่ก็ได้เจอวีอิงก็คือดีดีหลายๆรุ่นจริงๆนะครับ
ปวดเข่า happy เพราะฉะนั้นทิปในการเลือกรองเท้าก็คือเน้นสบายเป็นหลัก
ผมผมเน้นสบายเน้นสบายใส่ง่ายแล้วก็ชอบสีสันสดใสด้วยอะไรเงี้ยครับ
นะคะ ซึ่งวีอิงเนี่ยเขาก็มีหลากหลายรุ่นนะคะรวมถึงยังมีทั้งสีแบบเรียบๆนะคะ
อืม
หรือจะเป็นแบบโทนสดใสก็มี อย่างที่คุณแน็กบอกเมื่อกี้นะคะ ว่าเขาจะมีทุกทรงเลย แบบสวมก็มี แบบหูคีบก็มี หรือจะเป็นรักส้น
ลักส้นเนี่ยคือต้องบอกว่าเพื่อนๆชอบกันหมดทีมงานใครเห็นตัวลักส้นเนี่ยคือยิ่งสีขาวสีสีอะไรแล้วผมมาได้สีพิเศษด้วยแบบมีสีพิเศษที่เขาไม่ได้มีขายอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าตัวตัวลักส้นสีขาวเนี่ยคนชอบเยอะมากจริงครับสีขาวกับสีครีมอะคือคนชอบเยอะมากๆใช่ใช่ใครมาก็คือชอบตัวนี้กันหมดเลยใช่ครับผม
ค่ะ แบบนี้แบบนี้ ค่ะเพราะว่ามันใส่สบายแล้วก็ match กับเสื้อผ้าได้ง่าย
ใส่กับชุดทำงานชุดไปเที่ยวชุดอะไรได้หมดเลย
ค่ะ มันดีตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราจะใส่เดิน ใส่วิ่ง ใส่ออกกำลังกายนะคะ สามารถ mix and match ได้หมดเลยนะคะ ทีนี้ค่ะ พูดถึงไอเดียดีๆ กันแล้ว เคล็ดลับดีๆ ในการเลือกรองเท้านะคะ ว่าต้องเน้นสบาย รูปทรงต้องสวยงามนะคะ หรือจะเป็นโทนสีสดใสใส่ไปไหนก็สบายอยู่แล้ว ทีนี้ในชีวิตประจำวันที่คุณแน็กเลือกเนี่ย เลือกใส่เป็นรุ่นไหนสีอะไรคะ
ชีวิตประจำวันผมบอกว่าใส่ไม่ซ้ำกันสักวัน
ฮะ
คิริออนนู่นนี่อะไรคือผมผมใส่แบบไม่ซ้ำกันจริงๆเพราะว่าเขาให้มาเป็นลังเลยครับแล้วเวลาเราไลฟ์ทีนึงเนี่ยเขาให้มาเป็นร้อยคู่
ค่ะ โอ้
ผมก็ใส่จริงๆวันนี้แบบมีแบบคีบบางวันก็ต้องใส่เบอร์สาม สามหกสามห้า
ค่ะ
เพราะว่าลืมผมผมต้องใส่ของไออาร์เธอร์ก็ต้องใส่นะครับอันเล็กผมก็ยัดเท้าผมเข้าไปงั้นอ่ะคือต้องบอกว่าชอบชอบหลายตัวมากบางวันถ้ารู้สึกว่าถ้าไปออกงานหรือว่าออกมาที่ทำงานแล้วต้องแต่งตัวให้มันดูแบบโอเคนิดนึงก็จะใส่ตัวตัวรัดแบบนี้เลย
แบบรัดส้น
ใช่ครับผมหรือบางวันถ้าถ้าถ้าชีวิตประจำวันที่ใส่สบายสุดเลยจริงๆคือคีบ
แบบคีบใช่ไหมคะ
อืมใส่จนลืมรุ่นนะพี่ชื่อรุ่นอะไรนะครับ Elite นะครับตัวตัววิ่งมาราธอนเลยครับตัวตัวนั้นต้องบอกว่าใส่สบายสุด
Elite Elite
แซวลูกค้า
ค่ะ
ทีมงานผมได้ได้ลองใส่กี่คนก็คือชอบตัวนั้นสุด
ด้วย แซวลูกค้าด้วย
ค่ะ
ชอบตัวนั้นสุด
มิติใหม่ของวงการอีเวนต์นะคะ ถ้าเกิดเราลืมชื่อรุ่นเราก็ถามผู้บริหารไปเลยสิคะ ใช่ไหมคะ
เออ
เอ้า
ถามจริงฮะ
สบายสบายสไตล์แน็คชาลีอยู่แล้วนะคะ
ครับใช่แต่ใส่จริงใส่จริงทุกคนเห็นแน่นอนว่าใส่จริง
ค่ะ
ใส่จริงจนลืมลืมรุ่นอ่ะ <laughs> แต่ใส่จริงใส่จริงครับผม
เขาใส่รุ่น Elite นะคะ ก็คือใส่สบายเท้ามากๆแล้วปกติเนี่ยถ้ามันเป็นรุ่นหูคีบนะคะ
ใส่สบายเท้ามาก
คนทั่วไปที่เจอปัญหาคือบางทีพอคีบเสร็จเนี่ยมันเจ็บเจ็บนิ้วเท้า เพราะมันเกิดการเสียดสี แต่ว่าวัสดุนะคะของรองเท้าแตะวีอิงเนี่ยบอกเลยใส่แล้วเบาใส่แล้วสบาย ใส่แล้วไม่เกิดการเสียดสี เพราะฉะนั้นจะใส่เดินช้อปปิ้งในโรบินสันพระรามเก้าแปดชั่วโมงได้ไหมคะ
ได้
ได้
แหม อะไรนะคะ เกินแปดชั่วโมงอีกทำดี ถือว่าทำถึงนะคะ <laughs> และอย่าลืมนะคะ ใส่ไปเดินซื้อรองเท้าวีอิงคู่ใหม่ด้วย เพราะว่าในงานเนี่ยเขาจะมีโชว์นวัตกรรมที่กำลังจะมีการพัฒนานะคะ แล้วก็วางจำหน่ายนะคะ ในอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนข้างหน้านี้ด้วยนะคะ เอาล่ะ วันนี้นะคะเรามาแชร์ trick ดีๆนะคะสำหรับคุณแน็คชาลีแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ เราก็จะได้มาพูดคุยกับท่านผู้บริหารของเราด้วยนะคะ เรามีเก้าอี้แคมปิ้งนะขาดตอนนี้ขาดเครื่องดื่มนะคะขาด <laughs> ต้องใช้ไหมเราต้องใช้ไหมก็ดีนะคะอยากได้เครื่องดื่มด้วยนะคะสำหรับในช่วงเวลานี้นะคะ เราจะได้มาพูดคุยนะคะกับท่านผู้บริหารของเราบ้างนะคะสำหรับท่านผู้บริหารจากแบรนด์วีอิงของเรานะคะ คุณวาทีวิเชียรนิต ซี อี โอ และผู้ก่อตั้งแบรนด์วีอิงรองเท้าแตะมาราธอนขอเสียงปรบมือค่ะ เรียนเชิญนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่รองเท้าแตะวีอิงนั่งเก้าอี้แคมปิ้งแล้วพูดคุย <laughs> กับแฟนๆนะคะ ด้านหน้าเวทีกันสักนิดหนึ่งนะคะ คุยกับคุณวาทีนะคะในเรื่องของวันนี้บ้างนะคะ เพราะว่าจุดเริ่มต้นนะคะของการก่อตั้งแบรนด์เนี่ยเราเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ หรือว่าเกิดการจัดงานวันนี้ขึ้นนะคะ รู้สึกยังไงบ้างเชิญค่ะ
ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านครับมาร่วมงานวันนี้แล้วก็ทั้งนักวิ่งเองที่อยู่ด้วยกันมา ห้า ปีนี้นะครับ แล้วก็บรรดาด้อมทุกท่านของแน็กชาลีด้วยนะครับ วันนี้แบบรู้สึก เกินคาดหมายมากกับการที่มีคนมาเยอะขนาดนี้เพราะเราก็ไม่คิดว่าจะมีใครสนใจในแบรนด์เราขนาดนี้เหมือนกันนะครับต้องขอบพระคุณมากก็อย่างที่บอกครับตอนนี้วีอิงเราเริ่มจากการเป็นแบรนด์รองเท้าแตะที่ใช้ในการออกกำลังกายแล้วก็ใส่วิ่งซึ่งจะเห็นว่าหลายๆท่านที่เราเชิญมาก็จะเป็นนักวิ่งที่เป็นระยะ
ค่ะ
ultra กันมาจนวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าไอ้ความสบายของการใส่วิ่งระยะร้อยกิโลเนี่ยมันน่าจะไปถึงผู้คนที่ไม่ใช่แค่นักวิ่ง
ค่ะ
ทุกคนควรจะได้ใส่รองเท้าเพื่อสุขภาพให้เขาสามารถเดินแล้วมีชีวิตที่ดีเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราเอารองเท้าของเราที่ใส่นักวิ่งใส่กันเนี่ยให้คุณพ่อคุณ แม่ผู้สูงอายุคนที่ต้องการรองเท้าสบายเขาก็ได้ประโยชน์จากการที่เรา เอ่อใช้รองเท้าของวีอิงนะครับก็เลยเกิดเป็นไอเดียว่าเออเราอยากจะนำเสนอรองเท้านี้ให้กับ
ทีวี
ผู้คนทุกท่านที่ไม่ได้เป็นนักวิ่งด้วย
ค่ะนะคะเพราะว่านอกเหนือจากคุณสมบัตินะคะเรื่องของการ
ลิขสิทธิ์ยาวยาวเลยนะ
support เท้าทั้งเรื่องการวิ่งแล้ว จริงๆนะอยากจะบอกต่อให้หลาย ๆ ท่านนะคะ ที่อาจจะยังไม่เคยลองสวมใส่รองเท้าแตะแบรนด์วีของเราได้รู้ตรงนี้เลย ว่าจริง ๆ แล้วคนธรรมดาทั่วไปที่คุณอยากจะมีสุขภาพเท้าที่ดีก็สามารถใส่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับหรือใครยังไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแล้วอยากจะได้รองเท้าที่เริ่มให้เราออกกำลังกายได้ง่ายๆวันนี้เราแค่สวมรองเท้าแตะแล้วเดินนับก้าวอยู่ในหมู่บ้านสักหมื่นเก้าวันหนึ่งเราเดิน หมื่นเก้าหมื่นเก้าแค่ไม่กี่กิโลนะห้าหกกิโลชั่วโมงหนึ่งก็จบแล้วเดินหมื่นเก้าอย่างเงี้ยเราจะมีสุขภาพที่ดีที่ดีมากจริงๆหลายๆท่านก็สสสเขาก็แนะนำให้เราเดินหมื่นเก้าทุกวันจริงๆเราไม่ใช่ว่าเดินรวดเดียวนะเราเดินเช้าเดินเที่ยงเดินเย็นเราแบ่งช่วงเวลาเดินแค่นับให้ครบหมื่นเก้าเงี้ยรองเท้าแตะถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเพราะว่าราคาไม่แพงแล้วก็ใช้งานได้สบายไม่ต้องไม่ต้องเตรียมถุงเท้าไม่ต้องเตรียมอะไรมากล้างง่ายด้วยครับใช่
เดินเล่น ๆค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็คือตั้งโกไปเลยว่าวันหนึ่งเราจะเดินเนี่ยอย่างน้อยหมื่นเก้าปกติเดินวันละกี่ก้าวคะ <laughs> ใครจะนับไหมนับไหม
ไม่ได้นับเลยครับผม
ไม่ได้นับเหมือนกัน
ให้แน็กถามโผลบาร์น่าจะได้เยอะกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมแต่ว่าเดินเดินบ้างเดินช่วงนี้ก็เดินเดินไปมาแถวบ้านนี่แหละครับผมแต่ว่าแบบไม่ไม่โอ้สำหรับแต่ก็สำหรับผมต้องยอมรับจริงว่า
เพราะว่า แถวหมู่บ้าน
สำหรับคนธรรมดาทั่วไปเดินชั่วโมงหนึ่งก็หอบกินเหมือนกันแต่ว่าถ้าใครทำเป็นประจำได้เนี่ยมันก็ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะครับมัน
ค่ะ
ใช่ครับ
ช่วยให้แบบว่าระบบหายใจระบบการเต้นของหัวใจคือแบบดีอะครับผมใช่แข็งแรง
ค่ะ เราก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใด
ใช่
การที่เรามีสุขภาพเท้าที่ดีด้วยตามมานะคะ น่าจะเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าการที่เราเดินด้วยรองเท้าปกติเนี่ยจริงๆทุกคนเดินได้อยู่แล้ว แต่เดินยังไงให้มีสุขภาพที่ดีนะคะ เพราะว่าบางครั้งนะคะ ถ้าเกิดพื้นหรือวัสดุของรองเท้าเนี่ยมันอาจจะแข็งเกินไปนะคะ
ชาลีรอจากเธอ
หรือเดินเดินไปเกินสักพันเก้าแล้วก็เมื่อยแล้ว แต่อันเนี้ยวีอิงนะคะเขามีการทดสอบนะคะ พัฒนาแล้วก็วิจัยนะคะออกมาเป็นหลาย
ตะกร้าตรงไหน ชาลีใช่ไหม
ๆรุ่น แล้วก็ได้ข่าวมาว่าเดี๋ยวเร็ว ๆ นี้จะมีเปิดตัว
เสียงชัดภาพชัดไหมผมบอกกันได้นะ
รองเท้ารุ่นใหม่ ๆด้วยเหมือนกับที่ท่านผู้บริหารและก็คุณแน็กใส่ตัวนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับผมตัวนี้ชื่อว่ารุ่นเมคินะครับเป็นไงครับจริงๆวันนี้คืออยากเซอร์ไพรส์แน็กให้ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนนะครับนี่แน็กพูดมาสักครู่นี้คือให้ลองเลยเนี่ยเอามาชู
นี่
เอาถอดมาเลย
ข้างๆเลยก็ได้
โชว์ได้เลยค่ะ
ถอดจากเท้าเลย
จริงๆแล้วตัวนี้มันนุ่มในระดับถ้าถ้าผู้หญิงหลายๆท่านนึกไม่ออกคือนึกถึงอะไร
โชว์เต็มที่
cushion ที่เราไว้ทาหน้าครับเนี่ยนุ่มระดับนั้นเลยคือเราสามารถเอาโฟมนี้มาปัดหน้าจะได้ความรู้สึกนุ่ม
ฮะ ฟองน้ำ cushion เหรอคะ
เร็วมากถอดจากเท้าเลย
ระดับเดียวกันเลย
จะยืมจับก็เกรงใจ
จริงๆก่อนหน้านี้ถ้าจะให้แน็กหวีผมตอนนี้คงอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ครับแต่ในไลฟ์ก็ทำจริงๆ
ค่ะ แต่อันนั้นยังไม่ได้สวม หรือสวมแล้วคะ
สวมแล้วด้วยมั้งในไลฟ์
แล้วอันนั้นก็สวมแล้วใช่ไหม
ครับเล่นไปหมดตอนนี้ TikTok ออกกฎหลายอย่างมาเพื่อผมแล้วครับตอนนี้
Exclusive
เฮ้ยเราทำไมเราดู exclusive จังเลยอ่ะเขาออกกฎมาเพื่อเราโดยเฉพาะเลยนะ
บางบางทีก็ดีใจบางทีก็ไม่ดีใจสักเท่าไหร่ <laughs> ดีครับดีครับก็ต้องต้องแบบพยายามทำอะไรให้มันไม่ไม่ไม่เกินไปเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนทำตาม
ค่ะ
แต่ผมว่าหลายคนก็คงไม่ได้ทำตามหรอกครับ
ค่ะ
ไม่เป็นไรเข้าใจได้
อาจจะ
ขอบคุณครับ
อาจจะจริงๆ เราก็แบบว่าทำให้ทุกคน enjoy เนาะเน้นสนุกสนานนะคะ แล้วก็อยากให้สินค้าเนี่ยได้เป็นที่รู้จักด้วยนะคะ บางทีก็เลยอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มากไปบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัย TikTok ไว้